มาอีกจุดนะครับหลังจากออกจากวัดอนันดานะครับก็พาตุ๊กๆพามา จุดหนึ่งครับที่ตุ๊กๆพามา ในโอประกัน อ่านะ อันนี้ก็เป็น ประกาศนะครับของทางรัฐบาลเขานะครับ ว่า ห้ามทำอะไรมั่งหรืออะไรอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวยังยังไม่ได้อ่านละเอียดนะ เป็นประกาศที่มีทั้งเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาพม่า ตรงจุดนี้นอกจากอ่าเป็นเจดีย์เก่าแล้วก็มี เป็นจุดชมวิวด้วยนะครับ อ่า โอ้เป็นแม่น้ำ เป็นแม่น้ำนะครับแม่น้ำ โอ้ กว้าง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในวัดกัน โอเคครับเดี๋ยวเดินเข้าไปในวัดต้องถอดรองเท้าเลยเอารองเท้าไปถอดไว้ในรถตุ๊กๆ <laughs> ส่วนใหญ่ร้านค้านี้ก็รู้ว่าเป็นคนไทยหมดแล้ว ก็จะเรียกว่า ยูเรียยูเรียอะไรไม่รู้เขาเรียกคนไทยนะ พวกยูเรียไม่เรียกเราเป็นปุ๋ยเลย จริงๆก็คือน่าจะแปลงมาจากโยเดียนั่นแหละสมัยก่อนที่คนไทย นะครับใน เจดีย์ทุกเจดีย์ครับจะมีพระประธาน นะครับพระประธาน
အဲတော့လေ မလို့လဲ လုံးလိုက်လေလေ ငါတို့လည်းပါ လေ
ดูโดยรอบ
ကိုတဲ့ပုံ လာရဲ့
ก็เป็นเจดีย์เล็กๆครับโดยรอบไม่มีอะไร
ကိုတဲ့ပုံနာဟာလေးနိုင်လေ
แล้ว <laughs> ไปชีบูเลยอ่ะไปชีบู
ဆောဒီ ခါမိုက် တက်လေးလဲ
บัตตีบัตตี บัชีแปลว่าไม่มี
ကိုတရာဟာလဲမလား ဒီ ပုံလည်းငါ လာပြီးတဲ့
คือทุกที่ครับ จะเจอเด็กๆมาเดินขอตังค์นี่ครับทุกทีเราแตกจะไม่มีเงินจะ
လိုက်ကြည့်ပါ
ไม่มีเงินให้แล้ว เงินหมด ดูเด็กแต่ละคนดูเด็กแต่ละคน หนีหมดหนีหมด
ဘာကြည့်ကိုတနာဟာလေးနိုင်လေ
หืม
ကိုလေးလိုက်ပါ ကိုတနာဟာလေးလိုက်ပါ
หนีไหน
ကို ဓာတ်ပုံရိုက်ပြီးမယ်လေလို့ ကိုစီရနာရှိလောက်ပဲပေးရလေလို့ လေးလိုက် ပါ
เละไหน
เฮ้
လာလာလေး လေး လိုက်ပါ
สิบโมง
ฮะ
เออ
ว่าคืออะไรนะ
ကိုတနာ လေးလိုက် ကိုလေးလိုက်ပါ
เออ
လေးပေးမယ်လေ လာလေးဓာတ်ပုံရိုက် ကိုစီရနာ ရှိလောက် ပဲ
แก๊งแก๊งเด็กแก๊งเด็กเอาตามหนีหนี
เละไหลเละไหลแปลว่าอะไรวะ
ကိုလေးလိုက်ပါ
ไหนไหนสี่โมงเย็นสิบโมงสิบโมงเย็น
เขาถ่ายรูปให้ไหมแต่ว่าเราต้องให้ตังค์เขาเท่าไหร่ก็ได้
เออ
อ๋อ
ဟာ ညီမစကားမ တတ်ဘူးဘာလို့ဘယ်လိုခါမှာတော့
อันนี้ บรรยากาศ
အဲ့မလို့ခိုင်းလို့ခိုင်း
ริเวอร์
ဆောဒီခါတော့ရလိုက်
แม่น้ำอะไรอ่ะ
ကိုတနာဟာလေးနိုင်လေ
แม่น้ำอะไรเนี่ย
ที่คุณเตอร์ถามเขาเนี่ยเขาจะตอบทันทีแล้วคุณเตอร์ต้องให้ตังค์ด้วย
ไม่ถามไม่ตอบกู
လေးလိုက်ပါလို့
มองเลยไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
ဒီကိုတဲ့
เดี๋ยวมองเลียตังค์หมดแล้ว
ကိုတနာဟာလေးလိုက်လေ လာလာလေးလိုက်ပေးမယ်လေ ကို
ออกเมื่อกี้ออกจาก อีกจุดหนึ่งมา มาอีกที่แล้วครับมาที่ใหม่ที่ โอ้น่าจะเป็นที่แบบใหญ่นะ โอ้นี่เป็นเป็นเจดีย์เก่าที่ใหญ่มาก อ๋อ ครับอันนี้ก็ มาอีกที่หนึ่งครับอีกจุดหนึ่งในโอมประกันนะครับ จะเป็นลักษณะเหมือน โบสถ์เจดีย์ขนาดใหญ่เลยนะใหญ่ ผมว่าน่าจะเป็น ไอ้ตรงนี้จุดจุดที่เขาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกกันหรือเปล่า
Yes sir
อ๋อมีหน้ามันสูงสูงไงที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก
แต่ตอนนี้ไม่น่าจะไหวแล้วร้อนโห
อ่า ร้อนไง
คือทำทำอันนี้นะทำอะไรถ่ายชุดแต่งงานเหรอสีเหลืองเช่นนั้นนะ อือหือสีตัดกับบรรยากาศ
นี่ครับ เดี๋ยวดูว่าตรงนี้เรียกว่าอะไรมีป้ายอยู่ข้างหน้า ดูเก่ามากเลยอ่ะแต่สวยอ่ะ อ๋อ อันนี้คือ วัด วัดวัดอะไรเนี่ยแทดบี ยินยูพยาอะไรเนี่ย วัดนี้วัดนี้ ส่วนรอบนอกรอบนอกก็ทุกเหมือนกันนะครับมีร้านขายของเต็มไปหมดทั้งเสื้อผ้าทั้ง ของที่ระลึกมีทุกอย่าง อืม
Ayo. Ayo.
อ่ะ
Hi.
อ่ะ
You want the postcard?
นั่นนั่น
Where are you from?
นะ
Where are you from?
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชายอันนี้เอาไหมคะ
อ๋อ
อันนี้ก็ไม่ผ่าน อันนี้ก็สวยมา
อ๋อ
พี่ชายรอนะ อันเดียวเอาไหม
ไม่นะ <laughs> ไม่ไม่
อันเดียวเอาไหมคะ อันนี้ก็ไม่ผ่าน
อืม
Look, very cheap, no higher price. If you want to buy.
เนอะเนอะ เอาวะล่ะ
เอาไหม
อ๋อ
พี่ชายรอนะ
ไม่ไม่
ไว้นี่ขายไม่ดีที่นี่ไม่มีเงินนะ
อ๋อไม่มี
อ่าที่นี่ไม่มีเงินไว้นี่ขายไม่ดี
อะไรขายไม่ดี
เอาไหมคะ
<laughs> ขายไม่ดีหมดเลยอ่ะ
หมายถึงอะไรขายไม่ดี
ครับ หลังจากที่โดนลุม เข้ามาเข้ามาข้างในภายใน เจดีย์เนี่ย อันนี้ลองถามแล้วขึ้นไม่ได้ประตูล็อกคือข้างบนฮะนี่ก็เดินดูแค่รอบๆเดินดูรอบๆแต่ไม่รู้เจดีย์ไหนที่เขาให้ไปดูพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นเพราะที่นี่มีเจดีย์เยอะ แต่ตอนนี้เวลาน่าจะจำกัดละอาจจะจุดนี้หรืออีกหรืออีกจุดหนึ่งก็จะจะกลับละ ครับ นี่ก็โอ้โหพระอันนี้พระ องค์ใหญ่
เท่าไหร่นะ กี่บาท
อ่าเลนเลนไหนเลนไหน
ประมาณ ประมาณ
อันนี้อันนี้ไหนดูดิ
เลนไหนเลนไหน
อันนี้วาด
ลองถามอันนั้นปลาเล่าเหรอมะ
วาด ภาพวาดสวยนะ
ฮะ สองหมื่นกว่าอันนี้สองหมื่นกว่า เป็น handmade นะ
อ่าเป็น handmade วาดวาด handmade ทั้งหมด
แต่ก็สวยอยู่ อืมอืม
handmade ทั้งหมด
เขาใช้สีสีย้อมผ้าวาดอ่ะ สีคริลิกอ่ะ
ครับตรงนี้ก็มาอีกหนึ่งเจดีย์เนี่ย ตรงนี้ก็จะเห็น ขึ้นมา สูงมานิดนึงคือจะได้เห็นวิว อ่าในส่วนของเจดีย์อื่นๆด้วย เข้าไปข้างใน โอ้ข้างในนี้เย็นสบาย มัน เจดีย์ส่วนใหญ่รูปร่างก็จะเหมือนเหมือนกันหมดนะครับเป็นเจดีย์เก่าครับอยู่ในแต่อยู่ในพื้นที่ พื้นที่ใกล้เคียงกันหมด คือตอนนี้มันเกือบเที่ยงแล้วค่อนข้างร้อนหน่อย ถ้าเดินช่วงเย็นๆก็น่าจะน่าจะดีกว่านี้ครับแล้วก็ จริงๆจุดเนี้ยเขาบอกว่าเดินทั้งวันก็ไม่หมดครับเพราะเจดีย์เล็กๆน้อยๆไม่หมดต้องมีเวลา ตอนนี้เลย อ่าเหมาตุ๊กๆมาก็มาเฉพาะจุดที่สำคัญสำคัญ